พูดคุยกับอาจารย์มนชัยคงธนภักดีผู้ก่อตั้งสมาคมนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ <laughs>
ทำไมดอลลาร์โอ้โหดีดกลับแบบอย่างแรงเลยฮะอาจารย์มนชัยฮะ
เอ่ออย่างแรกถ้าเกิดจะพูดถึงเรื่องของสาเหตุนะฮะถ้าสมมุติถ้าต้องการจะหาสาเหตุจริงก็คือก็น่าจะเป็นเรื่องของ unemployment rate ถูกไหมฮะ
อืม
ก็อัตราการจ้างงานที่เป็นเป็นตัว factor แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของ
อืม ค่ะ
sentiment หรือว่า psychology ของตลาดเนี่ยหลังจากขึ้นขึ้นดอกเบี้ยแล้วเนี่ยดอลลาร์คือลงมารับเนี่ยก่อนหน้าหน้านานแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นการเรื่องของ cover position ทั้งหมดนะฮะเพราะว่า factor ได้ได้ถูก factor เป็นหมดแล้วต่อไปก็คือจะดูรอบต่อไปว่าเอ่อจะขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะฮะผมคิดว่าเอ่อทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยในตลาดหลายตลาดเนี่ยจะอยู่ในช่วงของ
อืม
correction ละหมายความว่าสิ่งที่เคยลงมาก่อนหน้านั้นก็ได้ factor เรื่องของปัจจัยต่างๆไปแล้วก็อาจจะต้อง rebound กลับขึ้นไปหรือว่าส่วนที่ขึ้นมาก่อนแล้วก็น่าจะเป็นส่วนของ correction ตัวที่จะขับเคลื่อนเลยทั้งหมดการเคลื่อนไหวผมคิดว่านั่นคือ dollar index นี่แหละที่จะเป็นตัวการเคลื่อนไหวในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆนะฮะแล้วก็จะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของตลาดทองบิตคอยน์หรือว่าจะเป็นพวกตลาด equity ทั่วโลกนะครับ
อืม
อืม
น่าจะเป็นปัจจัยที่จะดูจนกว่าเราจะเห็นจนถึงการการประชุมครั้งต่อไปซึ่งจะมีตัวเลขหรือว่าระหว่างระหว่างการประชุมครั้งต่อไปจะมีตัวเลข
ครับ
factor ทางทาง economic ทางเศรษฐกิจนะว่ามีอะไรเพิ่งเพิ่งจะเป็นปัจจัยหรือเปล่าก็คิดว่าตรงนั้นผมว่าน่าจะอยู่ในส่วนส่วนของ
อืม
correction ทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับผมอ่ะระยะสั้นจับตาดู
อืม
correction นะครับระยะกลางระยะยาวก็ดูเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ inflation ทีนี้มาดูแต่ละสินทรัพย์เลยฮะ
ครับ
เริ่มกันที่
เอ่อ
bond yield ของสหรัฐ
bond yield นะฮะ bond yield เนี่ยเออเราเคยอยู่ตัวมีตัวเลข
กลับขึ้นมาหน่อยไหม
สามจุดหกสี่ ที่เคยเป็นเป็นแนวของเราแล้วคิดว่ามาจะพุ่งลงมาที่ประมาณ สาม ตามเอ่อ expectation ของตลาดในระยะยาวนะเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยที่ลดลงนะฮะเรื่องอัตราเงินเฟ้อที่ลดลงแต่ดูจาก price action ที่เกิดขึ้นในช่วงโซนต่างๆตรงนี้แล้วเนี่ยพร้อมกับประกอบกับเรื่องของ dollar index ที่เริ่มจะเริ่ม rebound ผมคิดว่าก็มีโอกาสเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ benchmark ของตลาดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดห้า การขึ้นไป retest ข้างบนเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ลงมา factor เรื่องของปัจจัยต่างๆข่าวต่างๆเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องระมัดระวังนะฮะก็รอตัวเลขตรง high เดิมประมาณ สามจุดเก้า แล้วกันหรือว่าประมาณ สี่ ที่ที่เราขีดไว้ตรงนั้นนะฮะก็เป็นตัวโซนว่าสามารถจะ rebound ขึ้นไปถึงโซนข้างบนได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็คืออาจจะเป็น sideway ออกข้างๆจนถึงเมื่อการประชุมครั้งต่อไปแล้วก็ผมคิดว่าก็จะมีโมเมนตัมต่อในทิศทางที่ก่อนหน้านั้นลงมานะฮะแต่ว่าตอนนี้เราก็คงมองว่าเอาให้ระมัดระวังเรื่องของการ rebound ของราคากลับขึ้นไปได้นะครับต้องระมัดนะครับ
อืม กลับ อ่ะนะครับก็บริเวณประมาณสัก สามจุดหกสี่ ถ้าเกิดว่าเลยขึ้นไปเนี่ยมันก็จะเกิดความกังวลแล้วก็จะอาจจะมีโอกาสในการไปแตะที่ สามจุดเก้า หรือว่า
ครับ
สี่ ซึ่งจะเป็นเทสต่อไปนะฮะทีนี้มาส่วนค่าเงินดอลลาร์ที่เราจะคุยกันหนักๆนี่แหละ
อืม
กระโดดเลยนะ
เอ่อ ดอลลาร์นะฮะเอ่อจากเมื่อวันศุกร์เนี่ยตัวเลข rebound ค่อนข้างพอสมควรเลยจะประมาณเราไปต่ำสุดเมื่อสักพฤหัสนะครับหรือว่าวันพุธกลางคืนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปดหก ขึ้นมาประมาณร้อยเกือบร้อยสอง ร้อยสามนี่ขึ้นว่าคิดว่าเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะพอสมควรเหมือนกันแล้วก็ผมเคยให้ตัวเลข target จากโซนที่เป็นขีดสีแดงแล้วพุ่งตัวลงมาเนี่ยถึงประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ตามเทคนิคเนี่ย เอ่อการขีดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นตัวของแฟลตของราคาและการขึ้นมายืนตรงนี้ไอ้ตัวของปิดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมาประมาณประมาณ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งจริงๆมันคือแนวต้านครับแต่ว่าเป็นแนวต้านที่เล็ก ผมคิดว่าไอ้กับเป้าหมาย เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า เนี่ย คิดว่าน่าจะต้องใช้เวลาละหรือว่าอาจจะถ้าเลยขึ้นไปเกิน หนึ่งร้อยสามจุดแปด ได้ผมคิดว่าอาจจะไม่ถึงอาจจะจบที่ประมาณ หนึ่งร้อยจุดแปด นี่แหละ นะฮะตรงนั้นก็ได้เราต้องระมัดต้องระวังของการ
อ่า
rebound แล้วกันนะฮะตรงนี้ของดอลลาร์
อ่า
นะฮะ
คือตอนนี้ต้องเริ่มระวังแล้วใช่ไหมกับการที่ดอลลาร์ rebound ขึ้นมาเร็วขนาดนี้
อย่างน้อยผมคิดว่าเราอาจจะขึ้นไปแตะประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดแปด ประมาณตรงนั้นอีกทีนึงเราค่อยดูว่าถ้าสามารถกลับขึ้นผ่านไปได้เนี่ย
ครับ
การ correction ลงมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมันจะกลับขึ้นไปได้สูงประมาณถึงหนึ่งร้อยห้าละแล้วก็สูงสุดไปถึงประมาณหนึ่งร้อยเก้านะฮะตามโมเมนตัมเราเอาตัว หนึ่งร้อยสามจุดแปด เป็นโซน
อ่า
เอ่อแล้วกันเป็นตัวตัว cut off ว่ามันจะมีโอกาสที่ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสามจุดแปด เนี่ยไอ้เป้าหมาย เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า คงคงเห็นยากแล้วล่ะนะคงต้องดูดูฉากต่อไปแล้วว่าการการเทรดหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อ
อ่ะคุยให้ลึกเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับว่าเอาล่ะตอนนี้กลับมาแรงนะฮะ
นะครับ
หนึ่งร้อยสามจุดแปด เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นอย่างไรชะลอได้ไหมถ้าชะลอได้ก็ใจเย็นๆสบายแต่ถ้าชะลอไม่ได้มันดิ่งขึ้นไปได้อีกถึงหนึ่งร้อยห้าดิ่งหมายความว่าวิ่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับหนึ่งร้อยห้าตรงนั้นก็จะเป็นจุดน่ากังวลของสินทรัพย์อื่นๆอย่างเช่นตัวนี้หรือเปล่าทอง
ทองนะฮะเอ่อในในเชิงกราฟเนี่ยถ้าเรามองกลับหัวกันเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเหมือนกราฟทรงเดียวกันเลยแหละตรงกับกับ
ค่ะ
dollar index คือทองเราเคยมองเป้าหมายที่ สองพัน กับ สอง ต่อเมื่อราคาของ
ค่ะ
dollar index ประมาณ เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า แต่ว่าการทิ้งตัวราคาซึ่งรู้สึกวันศุกร์เรามีการคุยกันผมว่าต้องระมัดระวังแล้วแหละเพราะว่าเอ่อ
อืม
price action ของก่อนหน้านั้นก่อนคืนวันศุกร์เนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าการเบรกขึ้นไปแล้วย้อนกลับมาเนี่ยมันจะลงมาที่ประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ
อืม
อืม
ซึ่งมันก็ชี้อยู่แล้วว่าตอนนี้ราคาเมื่อรู้สึกปิดเมื่อของภาพ สี่จุดหนึ่ง เนี่ยรู้สึกว่ามันจะลงมาถึง เอ่อมีไหมฮะกราฟ สี่จุดหนึ่ง
อ่า สี่จุดหนึ่ง
นะ
อ๋อคุณค่ะ
ขออภัย
ลงมาถึงประมาณหนึ่งแปดหกห้าละหรือหกสิบได้เมื่อเช้านี้แล้วก็ตอนนี้ขึ้นมา
ครับ
หนึ่งแปดเจ็ดแปด
อืม
นะครับในการเทรดของตลาดปัจจุบันตอนตอน real time ตอนนี้ซึ่ง
ค่ะ
มันเป็นการของการ rebound เท่านั้นเป้าหมายเนี่ยผมคิดว่ามันจะลงไปโซนที่ ประมาณ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ หนึ่งแปดสามศูนย์ ตรงนั้นนะครับ
อืมค่ะ
โอ้ อ่ะ
ที่เราชี้ไว้เป็นไปได้สูงอาจจะ rebound แค่แค่สั้นๆในช่วงช่วงเช้าของการเทรดแล้วก็ดูช่วงตอนดึกตลาด future ของของตลาดทองเนี่ยเทรดแล้วเป็นยังไงเพราะตลาดอเมริกาช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เป็น active ที่สุดผมว่าอาจจะมีการสร้างแรงขายอีกรอบหนึ่งนะฮะแต่จริงๆแล้วทางเทคนิคเนี่ยเออเรามีโอกาส
อืม
rebound แหละแต่ว่าเนื่องจากการเทขายลงมาแล้วปิดค่อนข้างต่ำจนจนเกือบสุดเลยของสัปดาห์เลยเนี่ยผมก็อาจจะ rebound ได้ค่อนข้างน้อยนะครับ
อืม
แล้วก็เราเราจับตาดูตรงนี้อีกทีแล้วกันแต่จริงๆมันคือ
ครับ
support แหละหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์แล้วมันก็ทะลุลงมาหน่อยเนื่องจากของการ panic sell ของตลาดแล้วก็เราคงวิ่งไปเห็นหนึ่งแปดสามศูนย์นะครับถ้าทะลุหนึ่งแปดสามศูนย์หรือว่าลงไปเนี่ยลงและลงไปได้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันคงมี support มีการ rebound กลับไปหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์อีกรอบหนึ่งแล้วก็คงออกข้างๆแต่ถ้ารุ่นหนึ่งแปดสามศูนย์ไอ้ตัวเลขสองพันสองเนี่ยเราคงตัดออก cut off ไปเลยไอ้หนึ่งแปดสามศูนย์นี่ผมคิดว่าตรงกับ dollar index ประมาณ หนึ่งร้อยสามจุดแปด นี่แหละ
อ๋อ
อืม
ครับครับ
อ่ามันจะเป็นอันเดียวกันถ้าทะลุผ่านขึ้นไปได้คือไอ้เป้าหมาย สองพันสอง นี่เราเรากาออกไปเลยนะครับว่าเอ่อเป้าหมายคงไม่เห็นละคือเป็นฉากต่อไปแล้วคงค่อยมาวัดอะไรกันใหม่ตัวเลขตรงนี้ นะครับ
สายทองดูไว้นะครับ
ค่ะ
โอ้โหหลายคนบอกว่ากำลังยิ้มเลย
โอ้ ค่ะ
<laughs> วูบเลยนะฮะโอ้แล้วตอนแรกสมาคมทองคำ
อือฮึ
โค้ดราคาผิดด้วยนะ
อือ
<laughs> ราคาลงพันสองเนี่ยนะฮะเอาไม่เป็นไรเอานี่มาเป็นบิตคอยต่อแล้วบิตคอยล่ะฮะสถานการณ์เป็นอย่างไรฮะ
ค่ะ
บิตคอยเป็นกราฟค่อนข้างคล้ายๆอันเดิมนะครับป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 รุงหน่อยแต่ว่าเรามองแล้วครั้งที่แล้วเราก็คุยถึง distribution ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสามพันห้าร้อย เกิดเบรกขึ้นไปหน่อยนิดนึงอ่ะจริงประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย เศษแต่ว่า action ตรงนี้ผมคิดว่ามันจะตามตลาดทองของการ retest และ correction ลงมาละแล้วก็เช่นเดียวกับถ้าเราไปดู NASDAQ เพราะว่าตอนนี้ correlation ของตลาด Bitcoin กับ NASDAQ เริ่มกลับมาใกล้เคียงกันอีกละ
อืม
ในในในสเกลที่ต่างกันแต่ว่าคือ NASDAQ ขึ้นเอ่อทองก็ขึ้นตามนะฮะเราจะเห็น NASDAQ รูปต่อไปจะเห็นว่ามันเป็นเรื่องของการ retracement แล้วเหมือนกันนะฮะก็
อืม
ของ Bitcoin เนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่ลงลงกลับมาที่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย บวกลบรอบนึง ของของราคา นะครับ อันนี้
อืมครับ
อ่าต้องต้องดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ใช้ action คล้ายๆตลาดทองแล้วแหละเราก็คงต้องระวังแล้วก็ distribution ตรงนี้เราเห็นประมาณสักสองสัปดาห์ละเป็นกราฟ week ผมเก็บว่ามันไม่ผ่านแล้วแล้วปิดด้วยการอะไรฮะการการที่ทะลุของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วลงมาแล้วมาปิดโซนต่ำๆก็ต้องระมัดระวังเรื่องของเรื่องของโมเมนตัมที่จะสูญเสียแล้วอาจจะ
อืมใช่
retest ลงมาได้ประมาณกลับมาที่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อย รอบนึงก่อนที่จะมีการ rebound ขึ้นไปแล้วก็ test รอบที่สองจะผ่านไม่ผ่านนะก็คือเรื่องของของ information ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตละนะครับ
ครับครับอ่ะนะฮะสายขุดบิตคอยทั้งหลายแหล่หรือสายเล่นหุ้นบิตคอยสัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่งขึ้นมาเยอะเลยนะอ่ะดูตรงนี้ไว้ด้วยนะครับเอ่อไปเอ่อ
ค่ะ <chuckles>
อันที่หกนะฮะหกคือดาวโจนส์ก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับ
กราฟดาวโจนส์อันนี้เป็นเป็น key สำคัญที่เรามองอยู่ ตลอดเวลานะฮะเรื่องของ action ของ price ที่เราพูดถึงเป็นรูป triangle เนี่ยเป็น continuation pattern เนี่ย ซึ่งให้เป้าหมายการเบรกแต่การเบรกตรงนี้สังเกตว่าเมื่อสัปดาห์นี้เราพยายามจะเบรกแต่กลับว่าปิดลงมา ซึ่งตอนนี้ผมจะเริ่มมาระมัดระวังแล้วว่าเเราอยู่ใน phase ของ correction ทั้งหมดเป็นไปได้ที่ fail เอ่อเอ่อ pattern ตรงนี้มีโอกาสที่จะ fail เหมือนกันนะฮะ
อืม
ก็ต้องระมัดระวังเพราะแต่ว่าเอฟเฟกกับการเทรดของเราไหมถ้าเราคิดว่าเรา เราซื้อขายตามที่เป็นแนวรับกับแนวต้านที่เราเราวางไว้ตรงตัวเลข DiNapoli level ก็ไม่เอฟเฟกเพราะว่าผมไม่เข้าเข้าไปซื้อขายตรงนี้อยู่แล้วนะฮะถ้าจะเทรดในโซนของที่เป็นเป็นเป็นรูปแบบเอ่อ trading range ตรงนี้ต้องเทรดสั้น นะฮะ
อืม
การถือ position ยาวคือเราเราซื้อตอนที่มันลงมาก่อนนั้นนั้นตรงการเทรดรอบนี้ก็จะไม่เอฟเฟกแต่ว่ายกเว้นถ้ามันลงมาที่ประมาณ เอส หนึ่ง ที่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ผมก็จะกลับเข้ามาซื้อในส่วนของขายเข้าไปแล้ว นะครับ
อืมครับผม
นะซึ่งเป็นไปได้ก็มีโอกาสเพราะ price action ตรงนี้มันบ่งบอกว่าเอ่อค่อนข้าง นานไปหน่อยละ แล้วก็เหมือนกับว่าการเบรกมันจะไม่ผ่านหรือเปล่านะฮะก็ผมก็สงสัยไว้ว่า triangle ตรงนี้อาจจะเป็น failure หรือเปล่านะครับ
ครับผมอ่ะไปต่อฮะ
นะ อ่าหกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งเลยนะครับ หกจุดหนึ่ง เนี่ยเอ่อที่ผมพูดถึงเรื่องของ NASDAQ ผมคิดว่าโมเมนตัมของ NASDAQ การ break trend channel กลับขึ้นมาแล้วชนเอ่อ อาร์ หนึ่ง แล้วไปถึง อาร์ สอง ครั้งที่สองครั้งเนี่ยบ่งบ่งบอกว่า NASDAQ จะเข้าเริ่ม phase ใหม่ ที่จะเริ่ม correction กลับขึ้นไป อาจจะขึ้นได้ถึงเอ่อสูงสุดเนี่ยประมาณ อาร์ สาม ที่ประมาณ หนึ่งสี่สามห้าศูนย์ นะสังเกตว่าเราให้ตัวเลข สอง ครั้งที่ อาร์ หนึ่ง ก็มีการ retest ลงมาถูกไหมฮะที่มัน หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์สาม จาก หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ต้น แล้วก็อ่ะตัวที่เป็นรูปแบบ อ่า resistance ที่สองเนี่ย หนึ่งสองแปดห้าศูนย์ ก็มีการ take action ของเมื่อวาน ซึ่งปิดตัวเลขที่บนลูกศรสีแดงเนี่ยมันจะเทขายลงมาปิดเลย ในการ test ระหว่างวันแล้วก็เทลงมา ก็เป็นไปได้ที่เราอาจจะมากลับมาที่ประมาณตัวเลขเอ่อ อาร์ หนึ่ง ที่เป็น resistance เก่าเมื่อกี้เป็น support ก็ หนึ่งสองสองห้าศูนย์ ก็เป็นส่วน phase ของ correction ก็ต้องระมัดระวัง ซึ่งตรงนี้จะส่งผลให้เรื่องตลาด Bitcoin ตลาดอะไรต่างๆ มีการ retest equity เริ่มมีการ retracement นะครับ ต้องระมัดระวัง
ครับผม
ค่ะ
อ่ะติดตามดูกันต่อไปมาที่หุ้นไทยแล้วล่ะครับ
หุ้นไทยก็ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ่อเราเป็นรูปแบบของ flag นะครับเป็น bullish bull flag นะครับก็คือมีโอกาสที่จะโมเมนตัมขึ้นไปที่ไป test ประมาณที่ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด นะฮะตรงช่วงตรงนั้นแต่ว่าเอ่อดูจากตลาด equity ที่เป็น NASDAQ ชี้นำนะฮะหรือว่าตลาดดาวโจนส์ที่รูปแบบที่ทำอย่างนี้ผมคิดว่าเออเราคงไม่เบรกง่ายในเร็ววันนี้อาจจะซึมลงไป ซึ่งถ้าอาจจะซึมถอยลงไปเนี่ยมันจะลงมาได้ต่ำสุดประมาณช่วงประมาณ หนึ่งหกห้าแปดนะฮะประมาณ ห้าสิบห้า บวกลบเนี่ย ก็ผมคิดว่าได้จะเป็นโซนเดียวของกับของดาวโจนส์ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ตรงนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของการซึมของตัวของราคา
อืม
นะครับ
อืมอ๋อครับผมคือถ้าถามว่ามันเป็น flag ดีไหม มันดีเพราะว่าตรงนี้มันเป็นก้านธงนี่มันเป็นธงแล้วถ้าเกิดว่าผ่านธงไปได้เนี่ยมันจะไปเท่าก้านถ้าตามหลักนะ
ค่ะ
แต่ทีนี้อาจารย์มนชัยก็บอกว่า แต่มันก็มันก็ไซด์เวย์อยู่นะขณะนี้เนี่ยมันยังมันก็ยังไม่ขึ้นไปทะลุถูกไหมอาจารย์มนชัยเพราะฉะนั้น
ครับ
วางเกมไงดีอาจารย์อาจารย์วางไง
เอ่อ ตามหลักนะฮะคือคือ ตรงนี้เราคงสมควรจะหลีกเลี่ยงในการที่จะถือยาวสมมติถ้าคนไม่มีการเข้าไปถือหุ้นเลยตรงนี้สมมตินะเราคงไม่สมควรจะเข้าการเทรดตรงนี้คือต้องเป็นคนที่เป็นเทรดแบบว่าเข้าออกนะ
อืม
นะแต่คนที่ถือก่อนหน้านั้นถามว่ายังถือก่อนหน้านั้นได้ไหมนะที่ซื้อซื้อมาแล้วตอนนี้ราคาต่ำลงมาก็ยังถือได้เพราะว่ารูปแบบยังไม่ยังไม่ถึงเด่นชัดว่าจะเป็นการเป็นเปลี่ยนเป็น
ครับ
bearish ก็คือเป็นแค่ correction zone แค่นั้นเองก็
อ่า
ถ้าจะกลับลงมาขายตรงนี้บางส่วนหรือว่าคนขายไปแล้วจะรอรับก็ลงมาที่ประมาณห้าแปด หนึ่งหกห้าห้าเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นการ เอ่อซื้อคืนในส่วนที่ขายไปแล้วนะฮะแต่ว่าถ้าจะเข้าไปพัวพันตรงนี้ก็ต้องเทรดสั้น
ครับ เอาล่ะ
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วก็บางส่วนที่ถือไว้ก่อนหน้านั้นไม่ขายเนี่ยจะเป็นเล่นแบบตามเอ่อ trend following เนี่ยเราก็จะมีโอกาสให้ขึ้นไปชนที่เป็นกรอบ trend channel ข้างบนได้
อืม
ก็ยังถือก็ก็จะแบ่งเป็นสามพอร์ตในการถือ
ครับผมเอาล่ะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับอาจารย์มนชัยครับ
ค่ะ อืม ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ